เช้านี้อุณหภูมิอยู่ที่สององศาครับผม
Cabin crew, prepare for takeoff.
ฮอดแล้วครับผม สวัสดีไทยแลนด์ สวัสดีครับผม ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องม่อนซัง ชาแนล กับการใช้ชีวิตในต่างแดนครับ เซอร์ไพรส์ เอฟ ซี ทุกคนครับ กลับมาพักเดือนนึงครับผม ที่บ่ได้บอกผู้ใดแล้วก็บ่ได้อัพคลิปอีหยังลงให้ผู้ใดเบิ่งเลยนะครับผม ก็คือว่ากลับมาแบบ อุตลุดนะครับผม อุตลุดนะครับ <laughs> เดี๋ยวไปเจอกันนะครับผมมาซีจังไดที่ถ่ายคลิปเซอร์เบิร์นะครับผม มาแบบว่าคนทางบ้านก็บ่รู้นะครับผม มีแต่แฟนผมรู้ผู้เดียว โอ้วินได้ ก็เป็นสีหักเนาะ <laughs> ไปครับผมนี่ ตอนนี้หอก็หอดครับ เดี๋ยวไป รายงานตัวขาเข้าไปบ้างครับผมไป ไปเจอกันครับผม นี่เก็บภาพบรรยากาศสุดเบิ้งครับ <laughs>
อ๋อไอ้นั่นเด้
ไป ไอ้รอดท่าเมียรออยู่ หิวข้าววะ
ไปพี่
ไปใส่ คุณฝากกระเป๋าได้บ่วะ อุ้ยดูกระเป๋ามาหน่อยเถอะ
บ่มีหยัง
เมากล้องออกด้วยนะ แต่แป๊บนึงครับผมเดี๋ยวเคลียร์ของก่อนกระเป๋าเต็มเลยพุ่น มาครับผมกลับเข้าเมื่อแรกครับ ก๋วยเตี๋ยว ดูก๋วยเตี๋ยวก่อนเลยครับนี่อยู่ศูนย์อาหารครับผมนี่ อันนี้ยัง ก๋วยจั๊บ กินข้าวก่อน เห็นปะ ก๋วยเตี๋ยวครับผม อืม กินลูกชิ้นในรอบ เกือบสองปีมาด้วยนะ ครับ
เอาโทรศัพท์มาเบิ่งอันนี้ จะได้โอนเงินค่าอันนี้ให้ข่อยอยู่บ่
ค่าเลย
ค่าอันตั๋วเครื่องบิน
อืม
แล้วข่อยเบิ่งสลิปมันคือบ่มีสลิป แต่ว่าข่อยโอนอันนี้หยังเรียบร้อยแล้วแต่ว่าอัน
เดี๋ยวกินข้าวก่อนครับผม เรียบร้อยแล้วครับผมกินข้าวหอยยิ้ม ตอนนี้ต้องต่อเครื่องไปอุดรเท่าไหร่ก็
ทุ่มสิบ
ทุ่มสิบนาทีนะครับผม คนทางบ้าน ที่เราไปซิดเบ็ดนะครับผมนี่ เดี๋ยวที่ถ่ายคลิปซูเบิงครับผม เดี๋ยวเราจะมีโปรแกรมไป
สิ้นเดือนนะยายแดง
นั่นไปนี่หลายอย่างอยู่เนาะ ไปนอนนานะเขาเนาะ เขาสินั่งเครื่องเขาได้ปะชั่วโมงหนึ่งปะไปอุดรนะ
แต่ว่าตอนมา
สี่สิบห้า ดีเลยปะ
บ่ห้าสิบนาที
บ่ดีเลย บ่ นี่ครับผมเจอกันในรอบสองปีบ่วะ ฮอดบ่ ประมาณสองปีกว่าเนาะ อืมแม่นแหละแต่รถก็สองปีแล้ว ในรอบสองปีครับผม คิดฮอดอยู่บ่ คิดฮอดบ่ อ๋อตอบนี้
บ่
เออ กลับบ้านเรา กลับญี่ปุ่นเฮานะครับผม เดี๋ยวเรารอขึ้นเครื่องเสียก่อนนะครับผมอีกประมาณจากตอนกี่โมงแล้ว หกโมง
สิบแปดสิบเอ็ด
โอ้ยญี่ปุ่นสองทุ่มหมดนี้นะเลิกงานแล้ว <laughs> ตอน อยู่มือมือเช้านี้อยู่ญี่ปุ่น อืมผมอยู่หนึ่งองศาสององศา มาฮอดนี่ประมาณช่วงบ่ายสามบ่เขามาฮอดเนาะ
แล้วก็จะสี่ชั่วโมง
บ่ายสาม บ่ายสามสี่โมงอุณหภูมิประมาณสามสิบหกองศาสามสิบสามองศาครับผมโอ้ คนละโลก ใส่เสื้อแขนยาวบักหนาเมื่อเช้านี่ครับผม นี่ครับผมบรรยากาศนี่ สนามบินสุวรรณภูมิครับผมนี่ ไงนะครับผมเราจะไปเซอร์ไพรส์ผู้เฒ่าอยู่บ้านนี่ไม่มีผู้ใดรู้ด้วยนะรู้แค่สองคนนี่นะ นั่นวะ อืม ก็ถ้าไปเบิ้งนำกันนะครับผมจะเป็นภาพบรรยากาศที่ไหนเดี๋ยวจะเก็บสู่เบิ้งครับผมไป
บ่อยู่บ้าน
เดี๋ยวรอขึ้นเครื่องก่อนครับ <laughs> ว่างเลย เรียบร้อยแล้วขึ้นเครื่องแล้ววันนี้สิไปใช่ปะ
ไปบ้าน
กลับบ้านอีกชั่วโมงนึง เห็นบ่ เดี๋ยวเจอกันที่อุดรครับผม ไป กลับบ้านกันครับ ไปแล้ว กลับบ้านเรา
Belt sign is now off. We strongly recommend keeping your seatbelt fastened whenever you're seated. Unexpected turbulence can occur at any time during our
หิวเขาเรียบร้อยครับผม ถึงอุดรธานีแล้ว วันนี้กะ ต่อรถไปอีกชั่วโมงนึง <laughs> จากทุ่มแล้วอยู่ สองทุ่มกว่าแล้วครับผม เดินทางตั้งแต่ เจ็ดโมงครึ่งครับผมออกจากห้อง มาฮอดสุวรรณภูมิก็ประมาณบ่ายสามสี่โมง รอเครื่องอยู่สุวรรณภูมิ ทุ่มกว่ามาฮอดที่สองทุ่มกว่า นั่งรถกลับบ้านไปอีกประมาณ ประมาณเท่าไหร่วะชั่วโมงนึงเนาะ มันจากโลวะบ้านเราจากอุดรนะฮะ ร้อยปะ เก้าสิบเนาะ เก้าสิบโลถึงร้อยครับผม สองคนนี่นะ ไม่มีผู้เฒ่าผู้ใหญ่มาด้วยนะเซอร์ไพรส์ครับผม แม่ผมก็บ่รู้นะครับผมว่าผมมาด้วยนะ บ่ได้บอกบ่ได้กล่าวเลยนะครับผม แต่ละจอดรถไปเสร็จละลูกสายค่อย เป็นการกลับบ้านแบบงงๆเลยนะ ผมก็งงกันแม่นบ่นะ แม่นบ่นะ โซเฟอร์ครับ โซเฟอร์ประจำ ตำแหน่งนี้เป็นของคุณ เออดี ผมกระเตี้ยอีกเลย อ้าวหน้ามันคือแหงนขึ้นสิวะเดี๋ยว จะไปเอาขึ้นดีบ่ ว่าตรงสเกิร์ตมัน เดี๋ยวผม ลูกชาย กลับบ้านแล้ว เฮ้ กลับบ้านเรากลับบ้านเรา ฮ่า ปาดออกมาที่สองสามปีแล้วครับผมขับได้อย่างมือปะ เอาขับฮอดยี่สิบมืออยู่ปะ มันเกิดเมียญี่ปุ่น นี่ครับผมเอากระเป๋าไว้ในรถเลยเลย ใครบ่ได้หันเนาะ อืม ครับผมลูกสายละ บักเจแปนนี่ครับผมบักเจแปนผม นี่เลยพี่น้องบ่ได้มาอยู่บ้านย้อนอันนี้แหละ นี่ครับผม ลูกสายละ เจแปน โอ้ขยอมมันเงื้องอันนี้มันท่าน ว่าอยู่ปกติข้างหน้าหน้ามันคือว่าเห็นวะ เพราะว่าไอ้ ทางไทยมันอันนั่นทางไทยมันไอ้ มันมันต่ำ กระเป๋าป่วยไปฟังพูดเลยส่วนกระเป๋าเป้กระเป๋านั่น เดี๋ยวจะกระเป๋า กระเป๋าลากใส่หลังรถบ่
ก็เอาขึ้น ลากใส่หลังรถเขาก็เอาก็
เดี๋ยวแป๊บนึงเคลียร์ของก่อน เดี๋ยวครับผมเคลียร์ของก่อนนะครับเดี๋ยวซีเก็บภาพบรรยากาศซื้อเบิ้งครับผม ฮ่ายลูกสายละ เจแปน ฮ่ายไปกลับบ้านเฮากันนะ เจแปน เดี๋ยวมื้ออื่นสิอาบน้ำให้เดี๋ยวมื้ออื่น
อาบยิ่งจังดู บ้า
นี่ครับผม เราจะไปหากินข้าวกันเนาะ ไปหากินลูกชิ้นงานทุ่งก่อนนะผมเดี๋ยวผมจะเก็บภาพบรรยากาศไอ้นั่นให้เบิ้ง ผมจะเก็บภาพไอ้ เดี๋ยวนึงนะ ยังเปิดไฟก็ติด เอาวะ เดี๋ยวผมจะเก็บภาพบรรยากาศไปเสิร์ฟให้แม่ซูเบิ้งนะครับผมเดี๋ยวพวกผมไปหาเรากินข้าวกัน ไปย่างงานทุ่งเล่นก่อนนะครับผมไปหากินทอดลูกชิ้น หากินปิ้งลูกชิ้น แล้วก็นะครับผมไปเดี๋ยวจะเก็บภาพบรรยากาศระหว่างทางในการเดินทางกลับบ้านซูเบิ้งนะครับผมนี่โซเฟอร์ผม ไป เดินทาง
คอยสิลงเจ้าบ่ต้องลง
ใจ ฮอดบ้านแล้วครับ
เจ้าบ่ต้องลงคอยสิเอิ้นแม่นอนนำแน่ ดับรถ
เอาของเนี่ยมา มาเป็นงานทุ่งมาเกี่ยว
อีบุปีนี้ ลงมาไหม แม่ นอนนำแน่ นอนนำแน่ ลงมา
หนูตื่นมาเนี่ย
งานทุ่ง
โอ้ย ว่าบอกแล้ว
เจอให้ด้วย
กูหนาว
เหนื่อย โอ้ยอย่างกูหกเนี่ย
อ๋อ
นอนแล้วบอก